นี่คุณแม่ใช่ไหมคะ มีแฟนแล้วมีแฟนยังคะ
ค่ะ
นี่ตอนนี้มีพี่ๆสื่อเยอะเลย ช่วยโบกไม้โบกมือให้หนุ่มๆทางบ้านหน่อยได้ไหมคะ ส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บหน่อย อะไรนะครับพี่ พี่บอกป้าป้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หันกล้องมาเดี๋ยวป้าโบกไม้โบกมือส่งจุ๊บแทนให้ ชอบเลยชอบเอามาข้างหลังที่บ้านดีกว่านะพี่ติ๊กครับ
ครับผมเราก็ไปเรื่อยๆของเรานะครับว่าทางด้านนู้นจะเจอเจอใครกันบ้างนะครับ
ครับ โอ้นี่แฟนคลับของพี่ติ๊กนี่เป็นครอบครัวที่เรียกว่าอยู่กันมานานขนาดไหนครับพี่
ครับ นี่ พี่ภูมิครับ
ครับพี่
อยู่กันมานานนะครับ แล้วก็สาวคนนี้พิเศษนะครับ
ทำไมครับ
มาจากต่างประเทศครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับ
ประเทศไหนครับ
ประเทศจีนครับ
อ๋ออ่านี่ฮาว
Hello เลยค่ะ
So you you're a big fan club of of Tik Jesdaporn
I like พี่ติ๊ก so much หล่อมากมาก
อ๋อหล่อมาก นี่คือบินมาจากจีน นี่พูดภาษาไทยได้ใช่ไหมครับ
เพิ่งเรียนภาษาไทยได้สองครั้งเองค่ะ
อ๋อ ก็ให้คุณพูดภาษาอังกฤษนานเลย อันนี้คือมาจากจีนเลยหรือเปล่าครับ
เขาผลิตได้แค่สองครั้ง
อ๋อคุณคุณได้สองสองคำสองครั้ง
สองครั้งเขากำลังเรียนอยู่
กำลังเรียน
กำลัง
นะคะ
อยู่ครับ
โอ้นี่คือถึงขั้นมาเรียนเลย มามาใกล้ๆมาพี่ติ๊กต้องใกล้ๆ
ครับผม
นี่เขาเขาจะคว้าไมค์กันแล้วครับเขามีสิ่งที่อยากจะพูดจากในใจ
ครับ ครับ
พวกเราจะเป็นกำลังใจให้พี่ติ๊ก
อ๋อ
โอ
ตลอดไป
้ ครับผม ขอบคุณคร
ขอเสียงัปรบมือหน่อยครับโอ้เพื่อนเราจะเป็นกล้ามเนื้อให้พี่ติ๊กตลอดไปนะครับเมื่อสักครู่
บขอเสียงปรบมือครับ เป็นกำลังใจครับ
ครับผม
พวกเราพวกเรา
อ๋อพวกเรา อ๋อเมื่อกี้เสียงรถไฟดังไปหน่อยนี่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 คือนี่คือนักเรียนที่จะไปสุรินทร์ใช่ไหมครับโอ้เดินทางกลับบ้านจริงๆเลยโอ้โหนี่กรี๊ดพี่ติ๊กจนหัวฟูแล้วนะคะเนี่ยครับผมอ๋อหัวฟูอยู่แล้วใช่ไหมคะถ่ายรูปใกล้ๆเชิญครับเชิญครับทำไมตอนพี่เดินผ่านไม่เห็นขอถ่ายรูปใกล้ๆเลยคะ
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับ